สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับเมย์อีกแล้วนะคะ นี่เมย์ อันนี้ก็ทำข้างหลัง ขึ้นโครงได้ประมาณนี้แล้ว ยังไม่เสร็จเนาะ เหลืออีกนิดนึง อันนี้ก็คนคุมงานกับผู้ช่วยช่าง คนคุมงานคนนี้ <coughs> เป็นทั้งผู้ช่วยช่างทั้งคนคุมงานนะคะ อันนี้ก็คือช่างให้ช่างมาทำให้ เหลืออีกนิดนึงก็ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่อากาศร้อนนะแดดลม สบายสบายค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะ เพราะว่า ต้นยางนี่คือแบบเปลี่ยนสี คือมันเปลี่ยนสีค่ะทุกคน เพราะว่าเราก็ถามแม่เป็นฤดูเหมือนฤดูใบไม้ผลิเลยเหมือนของต่างประเทศเลยอะเพราะว่า ต้นไม้มันเปลี่ยนสีที่จริงแล้วมันเป็นคือต้นยางนะ แต่ชี้ให้ดู เพราะว่ามันเป็นสีแดงๆแดงๆเดี๋ยวอันนี้ให้ดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ ต้นยางเปลี่ยนสีอะ มันเหมือนฤดูใบไม้ผลิอะ ของต่างประเทศเลย นี่ฝั่งนี้ก็มีนะ แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน เห็นไหม นี่ก็คือ ฤดูใบไม้ผลิจริงๆ เหมือนเมืองนอกเลยเนาะ สวยไหม แต่ถ้าเป็นของเมืองไทยนี่ก็คือร้อนมากๆ อันนี้เราอยู่สุรินทร์นะ นี่คือจังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยว จะพาไปดู ตรงสวนยางเลย เดี๋ยวเมย์พาไปดูตรงต้นสวนยางเลย ว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือแบบ มันคือต้นยางนะคะทุกคนที่เห็นอย่างนี้คือต้นยาง เพราะว่ามกราใกล้ๆกับ กุมภาเนี่ยคือมันจะเป็นแบบเปลี่ยนสี จากสีเขียวๆตอนเดือนธันวาที่เห็นกันอยู่อ่ะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ คล้ายๆเหมือนอยู่สวนเมืองนอกเลยเนาะ แต่อันนี้คือสวนยางจริงๆนะคะ เนี่ยคือเพอพามาถ่าย ที่สวนยางมันเป็นแบบฤดูใบไม้ผลิจริงๆของเมืองไทย แต่คือแบบร้อนนะคะ แล้วก็เมย์ก็จะพาไปถ่ายบรรยากาศ รอบๆทุ่งนาของ คุณแม่นะคะ เถียงนาน้อยอันนี้ บรรยากาศอันนี้คือบ่ายแล้วนะบ่ายโมง มันก็แดดก็จะเปรี้ยงๆร้อนมาก บอกเลยค่ะ เริ่มแห้งแล้วนะถ้าเข้าหน้าร้อนนี่ตายหมดแล้วค่ะผัก ขอโทษนะคะไม่ได้อันนี้กล้องหน้าเพราะว่ามันไม่ชัดเอากล้องหลังนี่แหละค่ะ ชัดแจ๋วเลย กล้องหน้ามันจะแบบมัวๆไปหน่อย มัน ดูแล้วแบบ มันไม่ค่อยชัดเหมือนกล้องหลัง นี่นะคะบรรยากาศ ของเราบรรยากาศบ้านเรานะคะ นี่คือบรรยากาศบ้านเรา ลมเย็นแล้วค่ะลมพัดมาอากาศมันก็จะสบายสบาย แต่ถ้าร้อนแบบไม่มีลม นั่นแหละค่ะได้เรื่องแน่นอน อยู่กันไม่ไหว ยังดีตรงที่มันมีต้นไม้อยู่ให้ นะ นี่คือรอบๆจริงๆ แตงโมเนี่ยขึ้นเนี่ยเพราะว่าเรารดน้ำนะแม่รดน้ำ เราไม่ได้รดเพราะเรารดไม่ไหว เราก็จะช่วยเขารดบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆนะคะไม่ใช่เยอะ เราก็จะรดผักให้ช่วงเช้าของเรา เขาให้เราช่วยเราก็มาทำแต่ทำแบบไม่ได้เยอะเนาะ ไม่เคยทำมาก่อน นี่ก็คือ นะคะนี่ บรรยากาศทุ่งนาจริงๆ จริงๆเราอยากปลูกต้นไม้รอบสระแต่แม่ไม่อยากปลูกเวลาอันนี้ กิ่งไม้หล่นในทุ่ง มันจะทำให้ เวลาปั่นนาอะไรอย่างเงี้ย ลำบากต้องมานั่ง เอาไม้ออก กิ่งไม้อะไรเนี่ยออก แม่เขาไม่ปลูกอันนี้ใกล้สระเพราะว่าเวลาหว่านแหมันก็จะลำบาก นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เห็นเถียงนาน้อยไหมคะ เถียงนาน้อยคอยผู้บ่าวไม่ใช่ผู้บ่าวเมย์นะ เมย์ไม่มีนะคะ อันนี้คือผู้บ่าวของคุณแม่ค่ะ นั่นก็คือพ่อเราเองรอเกษียณเขาก็จะอันนี้แต่ถ้ามีงบเพิ่มอีกนิดนึง ก็นี่ค่ะเราจะทำเป็นแบบเหมือนบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะคะ เราก็จะติดโซลาร์เซลล์ ทำเป็นกรอบปูนนะคะแล้วก็ทำเป็นโซลาร์เซลล์ทำห้องน้ำแล้วก็ทำถังน้ำแทงน้ำ ของสระ ดึงน้ำจากสระนี่แหละค่ะใส่แท้งเอาไว้ใช้ไว้อะ มันก็จะมี ที่ตั้งไว้นะคะ อาจจะมึนๆหน่อยนะ ถ้าหมุนกล้องเร็ว ตรงนู้นเราก็จะใส่ แทงน้ำอันใหญ่เพื่อว่าเวลารดน้ำใช่ไหม พอเราติดโซลาร์เซลล์ปุ๊บรดน้ำมันจะได้แบบ ที่สูงลงที่ต่ำ เนาะ มีงบหน่อย ตอนนี้ยังไม่มีงบเลยค่ะ หมดเกลี้ยงแล้วค่ะ ทำนี่ก็หมดเกลี้ยงแล้วค่ะ นี่คือเถียงนาน้อยคอยผู้บ่าวของแม่ ผู้บ่าวไหนพ่อเราเอง มีการบอกว่าจะอยู่กันสองตายาย แต่บอกไว้เลยว่า อยู่กันสองคนผัวเมียค่ะ ไม่มีหลาน ลูกยังไม่มีนะคะ ไม่มีหลาน นี่ ถ้า เรามีงบเราก็จะไปดูพาไปดูบ้านปู่บ้านย่าเรา อันนี้คือบ้านแม่ บ้านเราก็นะอยู่กับปู่กับย่า เพราะว่าทะเบียนบ้านเราอยู่ที่นั่น เรายังไม่ได้เข้าทะเบียนบ้านแม่นะ อันนี้ก็ขอหลบแดดหน่อย ร้อนนะคะ เหลืออีกนิดเดียวเองจริงๆนะ ใกล้จะได้เอาแบบหญ้าคาไปวาง ใกล้จะได้แบบอันนี้ เอาหลังคาไปอันนี้แล้วค่ะ อันนี้2 วันนะ อันนี้ทำไปก่อน ยังไม่มีงบ ถ้ามีงบเราก็จะแบบ เอาไว้ทำให้ดีแล้วก็เอาไว้นั่งเล่นนอนเล่น แม่อยู่คนเดียวไม่ได้นะ แม่เขาขี้กลัว แม่เขากลัวผี ถ้าพ่ออยู่ด้วยก็ไม่กลัวอะไร เพราะอยู่ด้วยกันสองคนไง นี่ก็เราทำเสร็จแล้วเราก็จะไว้นั่งพักลมเย็นๆ ลมมันโกกเย็นดีนะคะ ที่นาเนี่ย เพราะว่าเราปลูกต้นไม้เพิ่มดีกว่า เรามีงบหน่อย ไปซื้อต้นไม้ที่ตลาดช่องจอม เอามาปลูกเพิ่ม หรือตลาดต้นไม้แถวๆตัวอำเภอก็ได้ เอามาปลูกเพิ่มสักนิดนึง เอาไว้ให้ร่มรื่นร่มรื่น เริ่มไหลลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เราเริ่มมุงหลังคานะคะ ตอนนี้ก็อันนี้ไปก่อนเนาะ เอาตอนใกล้เสร็จดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเมย์พาดู